สวัสดีจ้า วันนี้ช่องแอ๋ ชาแนลจ้า วันนี้พามาที่บ้านหนองสโหนอำเภอโชคชัยนะจ๊ะ บ้านหนองเหนือเป็นศูนย์กิจกรรมหินทราย ทำช้างทำม้าทำสารพัดส่ง อำเภอโชคชัยนี่มีกิจกรรมมากมายนะครับ มีผัดหมี่กระโทกอันนี้บ้านหนองสโหนอำเภอโชคชัยเหมือนกัน อันนี้เป็นกลุ่มหัตถกรรมหินทรายทำช้างทำม้าส่งกันหลายครอบครัวเป็นเยอะแยะไปหมดเลยแถวนี้เขตนี้มีแต่ อุตสาหกรรมช้างม้าทั้งนั้นเลย และมีแต่สวยๆราคาถูกนะขายส่งกันทั้งนั้นเลยอันนี้บอนที่อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้มาดูที่ทำ อันนี้กำลังทำ หัตถกรรมของเขาพื้นบ้านเขาใช้ง่ายๆหากินกันทำง่ายๆ ใครว่างๆก็มาซื้อหาได้เลยนะครับ นี่ ทำสวยงามเป็นอาชีพหนึ่งของจังหวัดนครราชสีมาของชาวอำเภอโชคชัย อันนี้จะเป็นแบบพิมพ์ เขาแล้วเขาก็เทปูนลงไปแล้วเขาก็เกาะตัว แล้วเขาก็แกะอย่างนี้ออกมาแล้วก็ทาสีออกมาอย่างนั้น โอเคนะครับตรงนี้อีกจุดหนึ่ง แหล่งนี้กำลังทำกำลังพ่นสีเห็นไหมครับหนุ่มรอ ชาวอำเภอแค่พ่นสีช้างก็จะลงสีดำก่อนแล้วเขาจึงจะแต่งสีอีกทีหนึ่ง พิธีกรรมง่ายๆเป็น ทำง่ายๆแต่ว่าก็ต้องมีแบบมีพิมพ์ทำ วิ่งตาม อันนี้ก็ทำช้างอันนี้ก็วิธีทำเหมือนกัน ทำมาก
เราสามยอดกุมารหนาเลย
เอาไปแล้วสามยอดกุมารเอาไปแล้วลงมาแล้ววิ่งตามมันใส่ลงมาแล้ว นี่นะครับนี่เป็นหัตถกรรมอันนี้เสร็จแล้วเขาจะเอามาตากแดด ตากในแดดอันนี้ก่อนที่เขาจะมาพ่นสี เป็นหัตถกรรมมากมาย เยอะแยะไปหมดของบ้านหนองสโหนนะครับเพราะฉะนั้นใครหลงเข้ามาในอำเภอโชคชัยแล้วจะหลงเสน่ห์อำเภอโชคชัยมีหมดทุกสารพัดมี โอ้อันนี้ดังไปแล้วอยู่ไม่ได้แล้วตรงนี้ โอเคนะครับ